โอ้โหมาแล้วโอ้โหดูพี่ทองครับ เราเดินมาหมอบลงเลยครับโอ้ เยี่ยมมากไหนเจ็บดีๆเจ็บดีๆเจ็บหัวลงต่ำๆโอ้โอ้โหโอ้โหทำอะไรเจ็บลงดี ไหนจะนอนดีๆ สวัสดีครับสวัสดี นะครับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนนะครับพบกับเราในช่องพลายทองคำ ช่วงเช้าๆวันนี้กับบรรยากาศที่สุด ชื่นสดใสนะครับบรรยากาศดีมากเลยวันนี้หลังจากเมื่อคืน ฝนตกรินรินทั้งคืนจนถึงเช้าปานนี้ก็ยังรินอยู่นะครับ เอฟ ซี ทำให้บรรยากาศสดชื่นเย็นสบายนะครับผมวันนี้แต่ดาวเรืองก็ วันนี้ดาวเรืองรู้สึกว่านิสัยดีมากเลย ไม่เล่นนะครับฝนตกไม่เล่นไม่อะไรครับอยู่โอ้โหที่หลับที่นอนดาวเรืองอย่าง สะอาดสะอ้านเลยวันนี้หลังจากที่เราทำความสะอาดให้ดาวเรืองกับพี่ทองเสร็จก็ จะพาแม่ เอฟ ซี นะครับผมไปดูอาการของพี่ทองหลังจากที่ว่าเมื่อเมื่อวานเนาะ อาการเหมือนว่า ซึมซึมตัวเย็น ผ่านมาคืนหนึ่งแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมยังเย็นยังนี่อยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า เอฟ ซี เนาะความเป็นห่วง เอฟ ซี หลายท่านนะครับก็เป็นห่วงถามข่าวมาก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เป็นไงครับดาวเรืองจ้าเป็นไงจ้าสวัสดีจ้าก่อนจ้าสวยๆจ้าสวยๆสวยๆก่อนสวยๆก่อนเออ โอ้โหพี่ทองตอบมาจากนู่นเลย ได้ยินเสียงพี่ทองตอบก็ชื่นใจแล้วเนาะ เอฟ ซี โอ้โหไหนดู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  ดูดูจุ๊บโอ้ อยากเล่นกล้องอยากเล่นกล้องเอ้ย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 จุ๊บจุ๊บ เอฟ ซี บ่จุ๊บ เอฟ ซี บ่โอ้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 จะจุ๊บ เอฟ ซี แล้ว ดูดูดูโอ้โหฮะ นี่ก็ใจละลายแล้วไม่อยากที่บอกเห็น เออดูตา ตอนนี้ดาวเรืองดีมากไม่เล่นนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าปกติถ้าฝนตกนี่ จะเล่น เออเป็นไรเหรอฮะ เป็นไรครับ ดูสายดูตาเออ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเดี๋ยวได้กินครับเดี๋ยวได้กินไหนดูตัวดาวเรืองดิเป็นยังไงบ้าง มันก็เย็นๆเหมือนกันเลยเพราะว่าอากาศเย็นเนาะดูดูแค่แค่จับแค่นี้เย้ ดูดูดูอยากอยากเล่นกล้องกับ เอฟ ซี ตอบ บอกดาวเรืองพี่ทองตอบทางนู้นเลย โอ้โหมาแล้วโอ้โหดูพี่ทองครับ เราเดินมาหมอบลงเลยครับโอ้ เยี่ยมมากไหนเจ็บดีๆเจ็บดีๆเจ็บหัวลงต่ำๆโอ้โอ้โหโอ้โหทำอะไรเจ็บลงดี ไหนจะนอนดีๆ เจ็บลงดี โอ้ ฮึบ ถึงขั้นหมอบลงเลยเหรอพี่ทองอืม น่ารักมากครับเดี๋ยวดูก่อนขอดูอาการหน่อย อ้าวโอ้โห เย้ ฮะ ก็ตัวเย็นอยู่ เป็นเพราะบรรยากาศเย็น ตัวก็เลยเย็นนะครับ เอฟ ซี ไม่เป็นไรครับ เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ดู เออดูถ้าอาการตอบสนองของพี่ทองดูง่ายมาก เหมือนเรียกดาวเรืองที่นู่นพี่ทองขานตอบที่นี่แสดงว่า ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ถ้าเรียกพี่ทองเองแล้วยืนนิ่ง นี่แสดงว่าพี่ทอง น่าเป็นห่วงอยู่ดู ยืนโยก โยก โอ้แต่ดูพี่ทองมา ทำผลงานไว้ผมอีกแล้ว ถมทุกวันนะ หลุมตรงนี้ถมทุกวันเลย แต่พี่ทองก็เล่นทุกวัน ไม่รู้ ดู เอฟ ซี ดูรอยมือ ดู ล้วงเอาผมถมจนเสมอ นี่เลยนะ แต่สุดท้ายพี่ทองก็เล่นจน ว่าจะไม่ถมให้แล้ว ก็กลัวนอนไม่สบาย นอนไม่มีความสุขก็ต้องถมเหมือนเดิม ด้าด้ามาสำรวจแล้ว อืมดู แต่ก่อนพี่ทองไม่โยกแบบนี้นะ มาอยู่เพื่อนเยอะๆเห็นเขากินบ้างไม่ได้กินบ้าง ตัวเองไม่ได้กินเนี่ย ทำไปทำมาโยกเป็นเลยทีนี้ยิ่งแรงหนัก ดู อืม ไม่ต้องโยกหรอกพี่ทอง โห ดู ใครมาทำอะไรไว้ตรงนี้อีกดะพี่ทอง ทองเล่นเมื่อคืนเหรอนี่ ป๊าด ดู ฝีมือพี่ทองเหรอ ไม่สนใจเลยครับดูสายตามองหาแต่ของกินอย่างเดียวนะ จ้องเลยว่า เมื่อไหร่ของกินจะมา อย่างนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เอฟ ซี ตอนนี้พี่ทองก็ได้องครักษ์ใหม่ เจ้าแพนด้านะครับไม่ต่างกันกับเจ้าหลงเลย เดินไปนี่ต้องเคลียร์พื้นที่ให้ตลอดนะครับ นู่นเบานี่ไม่รู้ไปกินอะไรหรอก ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เห็นว่า พี่ทองไม่นี่ก็ฮะ การพี่ทองก็ ไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะครับผม ก็ขอบคุณทุกๆความห่วงใย นะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคน ที่คอยเป็นกำลังใจคอยเป็นห่วง พี่ทองน้องดาวเรืองของเรานะครับผม ตอนนี้สบายมากเลยพี่ทอง ก็ รอรอช่วงนี้ไม่มีงานนะครับ ท่านใดที่มีงานก็ติดต่อมาได้นะ ทองยินดีรับใช้นะครับผม ศูนย์ เก้า ห้า เก้า แปด เจ็ด สี่ ห้า เก้า หนึ่งนะครับ ต่อมาได้เสมอโอ้โห ตาที่ห้าออกมาแล้ว โอ้โห เอาเรื่องได้รางวัลแล้วโอ้โหดูพี่ทอง ดูดูดู นี่ครับเห็นดาวเรืองกินที่ไรท่าตัวเองยังไม่ได้กินนี่จะหันหน้าหนีอย่างนี้นะ ทำเหมือนไม่พอใจนะ ก็หันมามองอีกว่าจะมาถึงหรือเปล่า ได้กินน้อยพี่ทองครับ อือหือถ้าเสียงยังเสียงยังใสดียังสดใสดีอยู่นะครับ เอฟ ซี เนาะ ว่าจะขัดลายหน้าพี่ทองออกยังไม่ได้ขัดเลย แต่ยุ่งยุ่งเมื่อวานก็ถังไปซ่อมก็ไม่ได้ซ่อมอีก กลับมาก็ไปประชุมอีกนะครับ โอ้โหได้ของกินแล้วถูกใจเลยดู โอ้โหสับปะรดยัดไปเป็นต้นเลย
เมานี่ ได้อะไร
ดูน้ำลายยืดเลยพี่ทองโอ้โหหิวแรง น้ำลายยืดเลย ดูดาวเรืองหน่อยเป็นยังไงครับ นี่บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะ เอฟ ซี โอ้โหยังกินยังมีความสุขเลยครับดู ขาหลังลอยกินอย่างมีความสุขมากเลยโอ้โห ให้ดาวเรือง ฟังเสียงเคี้ยว ตัวตึงของแม่แจงอะ กลมดิกเลย โอ้ขึ้นไปเมื่อวานคอนี่โอ้โห ใหญ่มากคอดาวเรืองใหญ่มากเลยไม่ได้ขี่หลายวัน คอใหญ่ เต็มเลยนะครับ ถ้าเป็นช้างช้างงานี่ช้างพลายนี่ พร้อมที่จะตกมันได้ตลอดเลย คอพี่ทองยังไม่ใหญ่เท่าคอดาวเรืองเลย วันนี้สงสัยจะหิวแรงนะ ว่าทุกวันนี้โยนให้จะเล่นตัวก่อนวันนี้โยนให้มานี่ คว้าวับคว้าวับเลย ว่าเมื่อคืนนอนสบายฝนตกนะดูรอย ขยับมานอนทางนี้นะ โอ้โห โอ้ดูพี่ทองให้ทีหลังอะเกือบหมดแล้ว เรื่องกินเรื่องใหญ่จริงๆสำหรับพี่ทอง อ่ะก็ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เอฟ ซี ยังไงก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆความเป็นห่วงนะครับผม พี่ทองไม่เป็นอะไรครับสบายดีโอเคทุกสะทุกอย่างนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็คงจะขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับรักพี่ทองรักน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ อือ